ต่อเนื่องกันด้วยโปรเจกต์นี้นะครับ spark land นะครับ เราก็จะมาเริ่มจากการสเก็ตก่อนนะครับ สังเกตได้ว่า ขั้นของการเริ่มสเก็ตเนี่ยนะครับ เทคนิคที่ผมจะบอกคือถ้าอยากให้เส้นมันคมนะครับ ขั้นแรกเนี่ยที่เราใช้ดินสอ เอช บี เนี่ยมันอาจจะเป็นเส้นหยาบถูกไหมครับ พอมันเป็นเส้นหยาบเนี่ยถ้าคุณต้องการให้เส้นมันคมขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องใช้ดินสอที่เป็นดินสอกดเข้ามาช่วยนะครับ อย่างในตอนนี้ที่ผมใช้อยู่มันก็จะเป็นดินสอเส้นประมาณ สอง บี นะครับ เป็นพวกลอตติ้งหรืออะไรก็ได้นะครับ เป็นดินสอกดธรรมดาก็ได้ แต่วิธีการที่เราจับดินสอหรือว่าร่างตัวละครเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน อย่างผมเนี่ยบางทีอันนี้คือเราขึ้นไว้แล้ว แต่ว่าถ้าให้แนะนำคืออย่างวงกลมเนี่ยเราก็วาดวงกลมปกติใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันมีทรงที่เป็นรูปทรงที่แตกต่างอย่างเช่น ทรงที่มาครอบตัวละครอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงกระบอก เราก็เกิดจากการใช้วงรีสองอันนะครับ อันนี้คือผมทำไว้แล้วเส้นล่างเบาๆ นี่ก็จะมาวาดให้มันเป็นเส้นของเส้น สอง บี ที่มันมีความคมชัดนะครับ อันนี้คือการลงสีสำหรับการลงสีก็จะเป็นในเฉด อันนี้เริ่มจากเฉดที่เป็นเหมือนพาสเทลเลย อ่อนๆ ลงมาแบบ soft ๆนะครับ น้ำจะเยอะนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นโทนสีที่ใช้คู่สีอย่างเช่นสีม่วง สีม่วงเนี่ยผมก็จะมาจับกับสีเขียวอะไรเงี้ยครับ คือเราต้องดูตัวงานว่าให้มันเป็นคู่สีแบบไหนนะครับ มีการวางแผนด้วยการมองหาลักษณะของภาพแล้วก็ลักษณะของสีนะครับ จากนั้นเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าตรงนี้ควรจะเป็นสีอะไร คือหลายๆอย่างมันจะกำหนดให้เราเหมือนเราจะต้องทำอะไรต่อไปนะครับ อย่างเช่นณตอนนี้ผมก็เริ่มทำเฉดของมันละ ณตอนแรกอาจจะระบายสีเขียวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาเริ่มเป็นสีเขียวเข้ม ผสมขี้ม้า เขียวขี้ม้า ผสมเขียว อ่า ผสมเขียว ผสมแอบม่วงอะไรเงี้ย คือถ้าหลักการที่จะให้สีมัน มันมามิกรวมกันเนี่ย คุณจะต้องใช้วิธีการแทรกสี ซึ่งวิธีการแทรกสีก็เหมือน อ่า เราไปเพิ่มแสงเงามันแบบนี้นะครับ อ่า อย่างเงี้ยผมเริ่มใช้วิธีการแทรกสีที่เป็นสีโทนเข้มเข้ามาช่วย อาทิยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นสีเทา สีดำ สีต่างๆนะครับ